สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ เปิดตัวล่าสุดเมื่อกี้เลยนะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายนเมื่อกี้นี้เลยอ่ะราคาตอนนี้ช่วงแนะนำนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะตัวนี้อ่ะมาชมกันเลยค่ะว่าตอนนี้เปลี่ยนอะไรกันไปบ้างนะคะ ค่ะอย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวเดิมจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ แต่ตัวใหม่ของเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าเคลือบสีดำเงานะคะ ตัวนี้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะอ่าแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเคลือบสีดำเงานะคะ ตัวเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ขอบสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าขอบแก้มของเราก็ยังเป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ ขอบกระจกเป็นสีดำเงานะคะ เปลี่ยนจากสีโครเมียมตัวเดิมนะคะ ทั้งประตูมือจับเลยนะคะ ก็จะเน้นเป็นสีเคลือบสีดำเงานะคะ ตัวนี้ ความแตกต่างจากตัวเดิมนะคะฝาท้ายของเรา ฝากระบะท้ายจะพาทุกคนไปชมภายในกันนะคะอ่าลืมบอกว่าเราก็ยังมีเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าอยู่นะคะ สี่จุดด้วยกันนะคะ ด้านหลังนะคะ มาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ อย่างแรกเลยของเรานะคะ ด้านหน้าของเราได้ภายในของเราได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวเดิมก็จะเป็นเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ แต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดของเราเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะอ่าเบาะหนังมันมีเฉพาะรุ่น Double Cab นะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับซิงค์ใหม่หน้าจอสัมผัส แปด นิ้วนะคะอ่ารถคันนี้สามารถลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะ ตัวนี้ มาชมภายในกันเลยนะคะ ซิงค์ของเราหน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ฟังเพลงผ่าน YouTube เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ปิดเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็ที่ปิดเปิด ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ มาดูห้องโดยสารกันเลย ได้ทั้งความหรูหราทั้งภายนอกและภายในนะคะ ตัวนี้พร้อมวัสดุคุณภาพสูง เครื่องยนต์ที่ให้อ่า สมรรถภาพสูงแต่ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้ของเรา อุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มากกว่าทั้งภายนอกและภายในนะคะ โช้คอัพฝาหน้าก็มีเหมือนเดิมนะคะ ตัวเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที รุ่นใหม่ตัวนี้ โอ้ยลมแรงมากเลย มาชมเต็มคันกันเลยค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ มีช่วงแนะนำนะคะ มีราคาช่วงแนะนำอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากช่องการติดต่อทางไว้ในคลิปเลยนะคะ เบอร์โทรและไลน์ ไอ ดี ไลน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ